จะได้เขาจะได้รู้สึกดีหน่อยว่าแบบเออโอ้โหเขาเขาเรียบเขาเรียบเขาเรียบเดินหนีโอเคเราผ่านแล้วละตอนนี้เรากำลังเดินกลับโรงแรมครับเพราะว่ากินเยอะมากเมื่อวิดมันโรงแรมไม่มีฟิตเนสก็เลยเรื่องที่จะเดินกลับห้าสิบเอ็นาทีผมไม่รู้ไกลสี่จโลคือผมไม่รู้ผมต่ใจถูกในการที่มาครับทุกคนเพราะว่าเดินย่อยพี่เดินย่อยไฟแดงแล้วพี่อู๋อะไม่มาพี่อู๋ะ ไปเลยน้องๆจกรยานใครอะไปเลยได้ไหมไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้โอ้ยอะไรวะเฮ้ยๆๆกิดแล้วกะผิดแล้วมาเินเดินเดิิน นี่นะครับอัฟิชเชนี่สันต์าซังไปหนานี่ดาสกี้ไปไปอ๋อไนี่นี่นี่โอ้โหดิโอ้นี่นี่เจนซีเจนซีเจนซีต้องดูกุมงา เอ้ชนชนชนอย่างใช่อ่ะเลยกินนาทีเนอะะแล้วสี่สิบเก้มึงยังมิดยังมิดพึ่งด้วยหรอบวชอย่างนี้หรอนึงห้านาทีนี่ครับนี่เดินไปได้ไกนเดินไปได้ไกลอื ไอต้าเดินมาั่งนี้ถ่ายรูปสวยเราเดินมา7นาทีแล้วจรนอะจริงเหรอใช่เฮ้ยแปวสี่สิบนาทีเองนี่เรายีแล้วนะเพื่อนเนี่ยบ้าห้นาทีมึงนับยังไงเนี่ยถ้าสบเอ็กห้นาที็นาทีอะ้าสิบสจากสิก็ฮะฮะนห้าสิบเอนาทีห้ตอน6เปิดเมื่อกี้โอ้ต่างกันมากเลยเออห้เอห้าสิบสองต่างกันมาก จริงๆเขาบอกว่าเดินเร็วจะช่วยลดได้มากกว่าจริงป่ะไม่นะเขาบอกเขาบอกว่าอารมณ์แบนเดินชันแล้วเดินเร็วเขาบอกว่าเดินชันเนี่ยดีกว่าป่ะเดินชันแล้วเดินเร็วจะลดดีมากอ่ะอยู่โซนอะไรอยู่โซนอะไรหัวใจอยู่โซนอะไรวันนี้หัวใจอยู่โซนไหนอยู่โซนเออ้ยอันนี้พี่ปอล่ะคุณพี่ ่ตไม่อยากไปพักเขาแต่มันเปนพระองค์ลงมาเลยจะมึงอย่าเรียกคุณทีสามครั้งนะถ้ามึงเรียกคุณทีเนี่ยกูพูดสองแล้วสองแล้เนี่ยเป็นสองเลยนะผมเป็นสามแล้เนี่ยเข้ายังเข้าเลยโอ้โหพี่บอลพี่บอลกูนนี้วันี้อ้าวไปมีคนผ่านจบเฮ้ยจะอะไรวะเพื่อนเฮ้ยไหนอ๋อโอเคเรื่องไม่ต้องจัดงานอะ ก็ปีจุงมอะสิเฮ uh> ้ยกูกัดกรรมไม่ได้เพื่อนอะเพื่กูฝ่าผ่าฟันคุดมาไม่เชื่อไหมปากกูข้างหนึ่งยังชาอยู่เลยพี่ผงไปด้ดิโอ๊ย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 ยเออพี่เขาขับรถนันต์แล้วขับมอเตอร์ไซค์เอ๊ะขับอะไรวะจักรยานเออจักรยานอันตรายเป็นไปต่อเฮ้ยต้องมีคนดูแมตต์ก่อนีมาผมดู ตาตาตาบอกเราตรงไปได้เลยพี่ฮะตรงไหนตรงไปได้เลยตรงไหนที่เขาบอกว่ามันเป็นแม่น้ำวะอันนี้คืออ๋อเอ้ยมันมันจะมีสะพานข้ามแม่น้ำเมื่อคืนผมมาเดินอยู่มึงเดินมาไกลขนาดนี้เลยมันไม่ตรงสะพานนั้นเดี๋ยวมันจะมีสะพานใกล้ๆพี่ครับ của trên sạch Hãy subscribe cho kênh Ghiền เออกูเพิ่งอ่านวิจัยเปล่เพื่อนเขาบอกว่าคนที่เพิ่งอ่านวิจัยมาเขาบอกว่าคนที่หน้าตาดีมักจะเสียงเด็กกูไม่รู้เป็นจริงเปล่าเลิกกันแล้วกูอะไรเหรอไม่เป็นไรลงชนหูหเกือบแล้วเออกูว่าอยู่เกือบ้มันคุ้นๆเราขยันกันมากอยู่นะดูสิ ทั้งเดินทั้งอะไรกระเป๋านี้เพย์ก็มีนี่มั้ยใช่ไหมใช่พี่ใส่ยังได้ได้ไหมฮะเห็นของเพย์ก็มีคล้ายๆกันออกทุกคนเฮ้ยมันชนไปเนี่ยเลยวะทำดีๆนะฉันผมไม่พอใจพี่ tikang lu, tikang lu, tikang lu. Ta. Kamu jauh. Nani daski? Nani kasuki pernah. Ah? Nani kasuki. Nani? nani an kasuki. Nani kasuki. Nani kasuki? Kamu mau? Jadi mau anak. Lewsai. ยมนคอผู yep, yeah, ้วินสังอานาตาไปเขีเอ้ยผูวินส okay, ังอานาตาเียวไรงไปไปแดงนะเยโอ้นหลังเลอเกินโซ่เฮ้ยโซ่เฮ้ย ไปไหนอะไไหนม่มีใครเปิดแมบเลยมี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 อะไรที่อดูให้ยูตรงไปเหรอมันต้องปีนไหมปีนข้ามกำแพงไปเลยแล้วถ้าเจอน้ำก็ว่ายน้ำเอาว่ายน้ำพบปะซะดีมากมีแฟนมีไม่มีไงบ้างไม่มีนี่ อาาัันน้รวมันคือเป็นกล้องมันเป็นเลนส์ไว้เ้ด่อจะบุถ่ายเป็นหนังอลยนะสามสองนักปจนภัยสองท่านได้เริ่มออกเดินทางพวกเขาหิวโหยเป็นอย่างมากต้องใส่สาวละคอยคุณนะครับ ยังไงตึงตึงตึ้งนายต่อบทสักสักหนึ่งอันนานลองเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปเรื่องอะไรเรื่องคุณทีสมโอ้ยมึงเป็นคุณทีนี่เป็นอะไรนะไอ้เยอะอย่างนี้คุณทีนะคาแรคเตอร์เป็นไงฮะยังไม่รู้ว่าคาแรคเตอร์เป็นไงมันมีมันมีบทอันหนึ่งอ่ะรออะไรยังไงก็หลุดขาดอ่ะต่อบทต่อบทเอาวันนั้นเลยอะเอาขอไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ก็เดี๋ยวพิชเรื่องให้หนึ่งอันอะอย่างเช่นแล้วคุณทีอะแบบบทละครคุณทีแต่ละอาทิคือไม่ท่ามหลุดอะ ซึ่งที่คุพูดมาตลอดไม่ไม,ไม่มีที่พูดในละครเลยอ่าขอขอบทนี้ขอบทนี้นี่ต้องการเงินจากคุณทีคุณทีก็จะให้แหละแต่อยากรู้ว่าคืออะไรแต่นี้บอกไม่ได้ได้อืมก็คือเนี่ยจะเอาเงินไปไปไปใช้สุริีสุดไร่อ่าแต่โกหกคุณทีเพื่อที่จะเอาตังคุณทีนี่คุณทีขอตังค์เ็จริจะไปทำอะไร ไม่รู้เขาบอกให้ขอพี่ทีไกรพูดจาของเธอห่วยมากและยังไงไปเรียนรู้มาใหม่ขอตังค์ไม่ได้ขอไปเรียนพูดภาษาคนไม่อยู่ด้วยอันนี้กูไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนทีนะเนี่ยไม่รรูู้้บบททไไมม่่น่าชื่นชมเลยจริดี แล้วตก็ยังไงอยู่ที่ชุแค่พูดที่พูดจาคุณเลยก็โผล่ตาคิดจะมา copy ธุรกิจนี่ผมพูดกับคุณเลยนะไปฝึกมามผมพูดกับคุณจังหวะมันไม่ถูกมันต้องยังไงต้องเป็นแบบนี้ไปสันญาบัตรไป